สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องราชสีห์ผู้มองการณ์ไกล เป็นนิทานที่ให้ข้อคิดสาระดีๆ รวมถึงคติสอนใจรับเพื่อนๆน้องๆ ทั้งหลายเป็นอย่างดี ในป่าที่กว้างใหญ่ ซึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าหลายชนิด สัตว์ป่าที่อาศัยอยู่นี้ ปรากฏว่าทั่วทั้งป่ามีแต่สัตว์ดีทั้งสิ้น ไม่มีสัตว์ร้ายเลย ไม่มีสัตว์บก สัตว์น้ำ และนกตัวใดเลวร้ายเลย แต่มาบัดนี้ปรากฏว่ามีสัตว์ร้ายแฝงเข้ามาปะปนอยู่ในสัตว์ป่านี้มากมายจนนับไม่ถูก ทำให้สัตว์ป่าที่เคยปลอดภัยกลายเป็นป่าที่มีแต่กลับต้องมีภัยอันตราย เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายต่างๆ นานา บรรดาสัตว์ดีจึงพากันไปร้องทุกข์กับสิงโตเจ้าป่าว่าพวกมันเดือดร้อนจนหาความสงบสุขไม่ได้เลย เพราะมีสัตว์ร้ายเข้ามาอยู่ในป่ามากมาย ขอให้เจ้าป่ากำจัดสัตว์ร้ายเหล่านี้ออกไปจากป่าให้หมดโดยเร็ว นอกจากนี้ขอให้เจ้าป่าห้ามสัตว์ร้ายไม่ให้เข้ามาในป่า ควรมีการตรวจตราซักถามก่อนที่สัตว์ตัวใดจะผ่านประตูป่าหรือทางเข้ามาป่า หากได้ความว่าเป็นสัตว์ดีจึงจะให้เข้ามาในป่าได้ เมื่อสิงโตเจ้าป่าได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะแล้วพูดว่า ป่า แม้โง่เขลาเบาปัญญาเพียงใด ก็จะไม่มีสัตว์ตัวไหนบอกว่าตัวเองเป็นสัตว์ร้าย จึงไม่มีประโยชน์อันใดที่จะไปซักถามสัตว์ที่จะเข้ามาในป่าว่ามันเป็นสัตว์ดีหรือร้าย และการจะกำจัดพวกมันให้หมดไปนั้น จะไปชี้หน้าว่าสัตว์ตัวใดร้ายก็ไม่ได้ จนกว่าสัตว์ตัวนั้นจะแสดงตนออกมา เราจึงจะกำจัดได้ เจ้าป่าก็ได้ให้สติแต่บริวารทั้งหลายว่า ประตูป่านั้นถึงจะมีแต่ก็เหมือนไม่มี เพราะประตูนี้เปิดตลอดกาล เป็นธรรมดาที่จะมีสัตว์ดีและสัตว์ร้ายปะปนเข้ามา ดังนั้นขอให้บรรดาสัตว์ทั้งหลาย จงช่วยกันสอดส่งดูแลซึ่งกันและกันและจงไตร่ตรองด้วยเหตุและผลกันเอาเอง ว่าสัตว์ตัวไหนดี สัตว์ตัวไหนไม่ดี แต่ต้องใช้ความยุติธรรมในการไตร่ตรองด้วย